สวัสดีครับผมพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้ไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวมาแล้วครับผมนะวันนี้สิบแถมหนึ่งครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีอะไรบ้างครับผมนะมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนะส่งฟรีต่างหากนี่ต้นนี้ครับลูกปิ่นทองครับผมนะไม้ฟอร์มสวยๆกระถางแปดนิ้วครับให้ไปเลยครับวันนี้ในราคาเพียงหนึ่งห้าศูนย์ครับลูกปิ่นทองนี่สามารถออกแดดได้เลยนะพี่น้องนะไม้หายากสะสมกันเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ตามด้วยนี่เลยครับผมนะงามเจริญครับพี่น้องดูฮะงามเจริญสวยๆแบบนี้ครับยิ่งกัดสีครับยิ่งแดงครับผมนะและใบเขาครับเป็นเอกลักษณ์มากฮะใบนี่จะไม่เหมือนใครครับความโดดเด่นนะสวยงามเลยทีเดียวครับนะสิบแถมหนึ่งครับต้นนี้งามเจริญครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับ หยาดมณีครับหยาดมณีนี่กำลังสวยกำลังงามกันเลยทีเดียวครับสำหรับหยาดมณีฮะนะห้อยลงมาเป็นระยะห้อยแบบนี้เลยทีเดียวอ้าวในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับนะอ่ะตามไปครับผมนะต้นต่อมาครับ นี่ต้นนี้ครับผมนะเพชรอำนาจครับผมนะสีสวยครับสีหวานหวานแบบนี้ฮะนะแดงเข้มสวยงามกันเลยทีเดียวต้นนี้เพชรอำนาจครับผมนะอ่ะนี่ตามด้วยต้นนี้ครับ
เพชรอำนาจ เพชร เจริญ
เจริญมงคลครับผมนะเจริญมงคลเป็นไม้สวยไม้งามอีกต้นหนึ่งครับผมนะที่หลายคนนั้นจับตองจับจองกันเลยทีเดียวครับวันนี้ไม้สวยๆครับมีให้กันเลยทีเดียว อ่ะนี่ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับผมนะว่ามันสวยงามกันขนาดนี้ครับผมนะอ่ะต้นต่อมาครับผม ว้าวใหญ่มากเลยนะสมชื่อเลยทีเดียวครับเศรษฐีหาดใหญ่ครับพี่น้องครับเศรษฐีหาดใหญ่ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะสองกิ่งสวยด้วยนะต้นนี้นะใครได้ไปถือว่าผู้โชคดีเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับเศรษฐีหาดใหญ่ครับนี่ยิ่งกัดสียิ่งแดงนะพี่น้องนะสำหรับเศรษฐีหาดใหญ่นี่ไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆให้น้องได้เลยครับนะอ้าวนี่ใครอยากรวยฝั่งทางนี้ใกล้จะ ใกล้จะหวยออกแล้วพี่น้องครับ
รวยไม่หยุด
<laughs> นะต้นนี้รวยไม่หยุดครับผมนะนี่สองกิ่งด้วยนะนะและแก่แต่กิ่งได้ไวครับแล้วต้นสูงด้วยครับผมนะสำหรับรวยไม่หยุดครับพี่น้องนี่อ่ะจัดไปครับผม
รวยทันใจ
แหมนี่ฮะรวยเร็วฮะต้องรวยทันใจครับผมต้นนี้รวยทันใจครับผมนะรวยเร็วรวยไวแน่นอนครับไม่มีผิดหวังเพราะนี่คือรวยทันใจครับผมนะอ่ะต้นต่อมาครับ นะต้นนี้มณีนพรัตน์ครับผมนะสีสวยครับนะสีออกดำๆแบบนี้ครับนะแล้วต้นสูงด้วยเลยทีเดียวนะใครรับไปพิมพ์หนึ่งห้าศูนย์ครับเบอร์โทรฮะศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่นะครับอยากได้ต้นไหนโทรมาแจ้งได้เลยอ้าวนี่ยูโรป้าครับฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับสำหรับยูโรป้านะสวยงามเลยทีเดียวครับนะอ้าวตามด้วยต้นนี้ครับ นะใบสวยครับนะยิ่งกัดสียิ่งสวยแน่นอนครับสำหรับท่าช้างนะดูฮะฟอร์มแบบนี้เลยเดียวครับแผ่ออกกระจายเลยและยอดเดินดีแบบนี้เอาไปได้เลยครับสำหรับท่าช้างครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจัดส่งฟรีมีปลายทางครับผมนะตามด้วยนี่ฮะนะออมทองโอ้โหสูงมากเลยนะออมทองต้นนี้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนกันเลยทีเดียวนะแม่พร้อมน้องพร้อมไปกระถางใหญ่แล้วแต่เราให้คุณไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับนะออมทองครับ โอ้บุษรินต้นนี้แดงได้ใจเลยทีเดียวฮะนะนี่อ่ะบุษรินครับผมนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับบุษรินนะใบใหญ่ๆแดงๆเอาไปเลยพี่น้องหนึ่งห้าศูนย์ครับนะไม้สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟกันเลยทีเดียวและต้นนี้ครับ
สายรุ้งสยาม
สายรุ้งสยามครับผมนะสายรุ้งสยามฮะนะนี่อ่ะถ้าอยากให้มันแตกไวพี่น้องครับตัดยอดเลยฮะแล้วยอดไปปักชำนะแตกกิ่งสาขากระจายเลยครับนะนี่สายรุ้งสยามสามารถออกแดดได้ยิ่งกัดสียิ่งแดงครับผมนะสายรุ้งสยามครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทว้าวตัวนี้ลำนารายครับผม นะลำนารายสวยๆแบบนี้มีกิ่งสาขาด้วยนะต้นใหญ่เลยทีเดียวครับสำหรับลำนารายครับผมดูฮะนะสีสวยมากเลยฮะลายเส้นชัดเจนนะเหมือนกับลายหินอ่อนเลยสวยขนาดนี้เอาไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีสิบแถมหนึ่งครับโอ้ต้นนี้ที่จริงต้องลงกระถางใหญ่นะแอดมินนะเอามาให้เลยใช่ไหมต้นนี้ครับนะเศรษฐีจอมทองฮะใครได้ต้นนี้ไปนี่แสดงความยินดีด้วยน้องฟอร์มใหญ่มากที่จริงเขาต้องเป็นกระถางแปดนิ้วแล้วครับแต่นี่ฮะนะแอดมินใจดีเอามาฝากอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเอาจัดไปครับผมนะตามด้วยต้นนี้ฮะ เทพรักษาครับผมนี่อ่ะไหนล่ะในหัวสีสีมันสวยนะที่จริงนะแต่นี่ฮะนะในกล้องมันดูไม่ชัดเลยเอ้าไม่รู้ทำพือกันนี่นี่สวยมากเลยนะต้นสูงด้วยนะเทพรักษาครับนะเป็นไม้สิริมงคลอีกต้นหนึ่งครับสำหรับเทพรักษาใครรับก็เอาไปได้เลยอ่ะนี่เทพรักษาครับผมนะตามด้วยต้นต่อมาครับนะนี่ต้นนี้โตไวนะฮะไม้โตไวฮะบางกอกครับผมยิ่งกัดสียิ่งแดงครับพี่น้องครับนะอ้าวมีใครรับก็เอาไปได้เลยสำหรับบางกอกครับนะสวยๆแบบนี้ครับผมเอาเบอร์โทรทีฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่สวยไหมต้นนี้สร้อยระยะครับผมนะสร้อยระยะวันนี้ครับมาคู่กันเลยฮะกับทองระยะครับผมนี่อ้าวสวยๆแบบนี้ครับทองระยะครับนี่รักพี่เสือได้น้องก็เอาไปทั้งสองเลยฮะนะความเหมือนที่แตกต่างครับผมนี่สีชมพูฮะนี่สีเหลืองทองฮะนะอ่ะทองระยะ สร้อยระยะครับหนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีมีปลายทางครับผมนะตามด้วยต้นถัดมาเลยครับผมต้นไหนฮะ นะนี่ท่าวาสุกีครับนี่สวยมากนะต้นนี้นะท่าวาสุกีฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับแล้วกัดสีด้วยนะนะสวยแบบนี้เอาไปหนึ่งห้าศูนย์ครับท่าวาสุกีตามด้วยต้นนี้ครับพี่น้องฮะนะ
มงคล
เพชรมงคลนะ นี่สีแดงแดงฮะแดงกว่านี้ไม่รู้จะมีหรือไม่พี่น้องนี่เพชรมงคลนะนะฟอร์มสวยมากครับเพชรมงคลนะ
ตวงทอง
แล้วตามด้วยครับนี่ตวงทองพี่น้องนะกวักเข้ามาฮะ
ตวง
ตวงทองนะนะเอาไปได้เลยครับผมนะตวงทองต้นสูงๆกันเลยทีเดียว
อา
แล้วตามด้วยต้นนี้ฮะ
รัศ
รัศมีจันทร์ครับพี่น้องครับมาไม้สวยๆกันแบบนี้เอาไปได้เลยในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับและนี่ฮะนะหลายคนเรียกร้องบอกขอกระถางหกนิ้วจัดให้แล้วครับผมนะราศีเมษครับผมนี่อ่ะนี่สวยๆแบบนี้ครับราศีเมษนะปกติเนี่ยมีแต่กระถางแปดแต่หลายคนเรียกร้องมาครับเราถึงจัดมาให้ครับผมนะราศีเมษ
ราศีเมษ เพชรชมพู
แล้วตามด้วยต้นนี้ฮะเพชรชมพูครับมาใบใหญ่ๆนะเพชรชมพูนี่ใบกลมใบสวยเลยทีเดียวครับ อ่ะสิบแถมหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อต้นเดียวขายไหมนายหัวขายครับผมนะโทรมาได้ครับตามเบอร์หรือ add ไลน์ก็ได้ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับผม
ดวงฤทัย
นะ นี่ดวงฤทัยครับนะใครรับไปก็สวยมากเลยนะสำหรับดวงฤทัยต้นนี้ฮะนะสีสวยด้วยนะนะอ่ะมีใครรับก็พิมพ์ดวงฤทัยนะหรือโทรมาบอกได้นะครับผม
เติมทรัพย์
แล้วก็นี่ใครนะที่ยังไม่พอพี่น้องเอาต้นนี้ไปเติมทรัพย์ครับนะใครยังมียังไม่พอครับเอาต้นนี้ไปเติมทรัพย์ครับผมนะเพื่อเป็นสิริมงคลแก้เคล็ดแก้เคล็ดนะ นะอ่ะมาฮะตามด้วยต้นนี้ครับเติมทรัพย์กันแล้วก็กวักทองคำมาได้เลยแล้วกวักทองคำต้นนี้เป็นสองช่อฮะสวยงามแบบนี้เลยทีเดียวครับสีเหลืองทองอร่ามครับกวักทองคำต้นนี้สวยจริงๆอ่ะมีใครรับก็เอาไปครับกวักทองคำครับหนึ่งห้าศูนย์
สยาม
Next Station สยามฮะนะนี่อ้าวสวยๆแบบนี้ครับมีกิ่งก้านเรียบร้อยฮะสยามนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่โตไวพี่น้องแล้วก็สีสวยเลยทีเดียวสำหรับสยามครับผมนะ
คงกระพัน
แล้วนี่ครับคงกระพันฮะนะใครชอบสีเหลืองๆครับใบใหญ่ๆใบกลมๆใบสวยๆแบบนี้คงกระพันครับพี่น้องครับผมนะเอาไปได้เลยครับ
ตรีชฎา
แล้วตามด้วยต้นนี้ไม้แพงพี่น้องฮะตีชฎาแหม่นาย ให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะตีชฎาสวยๆแบบนี้ครับผมนะพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวครับไม้ราคาสูงและต้นนี้นายหัว นะภูมิใจนำเสนอฮะทำไว้เยอะนะเพื่อให้พวกเรานั้นได้ไม้สวยๆต้นนี้ อินเดียแดงครับนะอินเดียแดงครับพี่น้องครับผมนะแล้วก็แตกกิ่งสาขาได้ง่ายและเป็นไม้ที่ทนมากครับสำหรับอินเดียแดงครับผมหนึ่งห้าศูนย์ครับนะจัดส่งฟรีครับนะอ่ะต้นต่อมาครับ ต้นนี้ฮะ อะไรฮะ
เจ้าลำปาง
เจ้าลำปางฮะนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับจัดส่งฟรีสวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับเจ้าลำปางครับนะเอาบ้านใครยังไม่มีก็เอาไปเด้อพี่น้องเด้อนะไม้สวยๆวันนี้มีให้กันแบบนี้อ้าวตามด้วยไม้ใหญ่ๆครับต้นนี้ชื่ออะไรนะ
ตอบได้ พวงทอง
พวงทองครับผมนะ
เป็นไม้มงคล
นะนี่ไม้มงคลไม้สวยเลยทีเดียวครับพวงทองฮะนะนี่เป็นไม้ที่หลายคนครับไปวางหน้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับนะค่าส่งเท่าไหร่ฮะ
เป็น
ยี่สิบพอ นะแอดมินจำไว้ด้วยนะฮะ
เป็นไม้ เป็นไม้ในการจัดพิธีมงคลต่างๆเขาชอบ
<laughs> นะ นี่งานพิธีมงคลหรือวางหน้าบ้านครับนะตวงทองดอกเล็กๆฮะแล้วดอกออกตลอดปีครับผมนะตัวเอออะไรนะ
พวงทอง
พวงทองนะฮะนะเอามาให้ครับเอามาฟังอ้อมีอะไรอีกฮะ
ว้าว
ว้าวใหญ่มากเลยทีเดียวฮะ
มันใหญ่มาก
นี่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 ให้ดูเลย เศรษฐีหาดใหญ่ครับนะใหญ่สูงฮะให้เท่าไหร่แอดมินฮะตัวนี้ครับ สองห้าศูนย์รวมส่งแล้วกันนะสองเก้าศูนย์ค่าส่งต่างหากไม่ให้ครับให้สองห้าศูนย์ไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆกันเลยทีเดียวครับต้นนี้ฮะ
อันนี้อันนี้ไซส์เล็ก
นี่ต้นแม่ฮะนี่ต้นลูกครับนะใครอยากจะให้เป็นพุ่มใหญ่ก็เอา two in one ไปเลยครับผมนะแล้วไปจะใส่กระถางเดียวกันครับผมดีกว่าไปซื้อราคาสี่ห้าร้อยเป็นพันพี่น้องนะเอ้านี่นะครับใครรับก็เอาไปได้เลยครับ สองห้าศูนย์รวมส่งฮะ
อันไหนล่ะ
ฮะ
ลาอันไหน ยังไม่ลาใช่ไหม
ยังไม่ลาครับ <laughs> เอ้าต้นนี้ครับ
<laughs> กุหลาบค่ะ
กุหลาบขาวครับนะให้ไป สองเก้าศูนย์ส่งฟรีเลยวันนี้สองเก้าศูนย์ส่งฟรีเลยวันนี้กุหลาบขาวฟอร์มสวยๆ
อันนั้นสอง
นะครับผม
อันนั้นสองห้า
สองห้ารวมส่งนี่สองเก้ารวมส่งโอเคไหมนะเพื่อให้ท่านนั้นได้ไม้สวยไม้งามครับวันนี้นายหัวมหาชัยและทีมงานลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะแล้วเราจะมีไม้สวยๆแบบนี้ให้ท่านตลอดครับนะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันไปนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
โอเค โอเค